นะคะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
ไม่เนื้อ
ตอนนี้น้องมุกตากำลังหัดขี่
เตอร์
ฮะ
เตอร์
ฮะ
เตอร์
scooter เขาเรียก scooter เหรอลูก นี่แม่ไม่รู้เลยนี่
มี5 บาทด้วยซื้อมาด้วย
อ๋อ scooter จริงๆนะคะ
ไม่ซื้อมาด้วย
ซื้อมาจากไหนคะ
ไม่ซื้อมานู้น
หืม
ไม่ซื้อมา
อ๋อ อาขี่ให้แม่ดูสิขอ
หาแม่
สคริปต์ก่อนเร็ว
โอ๊ย
อ๋อนะคะ อย่าไปเรียนโอ้โห กำลังหันเร็วมาก โอ้โอ้โอ้
ทำเมีย
แต่ว่าแบบเก้าอี้ทำไมไม่เอาแบบเก้าอี้ที่เขามีให้นั่งอ่ะ
ดูนู่นนั่นนู่นนั่นเนี่ย ยังไม่
ตอนนี้ก็ตัวเล็กก็มีรถอยู่ทั้งหมด1 2 3อันนี้คันที่4นะคะ พื้นมันยังบ่มีพื้นปูน
ดูนะดูนะ
เนาะนะคะถ้ามีพื้นปูนมันสิโอเคอยู่
ดู นะ
มันจะของนะคะโอเคหนูนะหนูนะ
ไม่รู้นะ อุ้ย
แรงไงอ๋อเบรกอยู่ตรงไหนไม่ถามอ่ะ
โอ้เจ็บ
ถ้าไม่มีเบรกมันล้มเนี่ย เดี๋ยวแม่ก็บ่เคยขี่เสร็จแล้วเนาะนะกับ
เออ ไป
ยุ
ต่อ
คแม่ยังไม่มีนะลูก
ไปต่อ อุ้ย
ต้องเดี๋ยวมีตั้งก่อนเดี๋ยวเทพื้นให้มันกว้างๆเนาะจะได้เล่นได้ อันนี้ก็ ซ้ำซาก่อนเนาะลูก ฝึกหัดไปด้วย
ไปเปียง ไปป่าไม่ได้ นมเจ็บ
ออกมาด้านนี้ก่อนตัวนี้ก็ได้หนิกว้างดี ไม่เอาคันนี้น่ะคัน scooter เนี่ย เร็วๆไม่เอาคัน
ป่าหน้าเนื้อป่า
scooter มาตรงนี้นี่ตรงนี้
มันนั่งได้ไม่ได้นั่งไม่ได้อะ
อ๋อ
มันนั่งไม่ได้อะ
ทำไม
มันนั่งไม่ได้
มันเป็นอย่าง
มันนั่งไม่ได้นะเนี่ย
อ๋อซ้อนไม่ได้
นั่งไม่ได้นะ
หนูปั่นเป็นไหม
นั่งไม่ได้นั่งไม่ได้นะ
หนูปั่นเป็นไหมจักรยานคันนี้
ไม่ สามล้อเลย
อ๋
ไม่ใช่สามล้อ
อ
ไม่สามล้อมันล้น
เขาเรียกว่าสี่ล้อตัวนี้อ่ะตัวนี้สี่ล้อ
ล้อนี่มันล้อด้วย
ตัวนั้นสามล้อตัวนี้ก็สี่ล้อ
ไม่ ไปสามล้อไม่ได้นี่ไงนึกสามล้อเลย ไม่ปิดยังไง นี่ปิดด้วย
หืม
ปิด ไม่อยากเลย
มีเปิดประทุนด้วยเอาใหม่สิ
นั่นไม่อยากเลย
เอาใหม่สิเปิดใหม่สิ
นั่นไม่อยากเลย
ยังไง
เออไปซื้อมาเล่นมา ไปซื้อ5 บาทด้วย
ซื้อมา5 บาท
เออ
โอ้จะมาถือแกคือบ่ซื้อจากหาขั้นเนี่ย
ให้เล่นใหญ่เต่า
ฮะ
ใหญ่เต่ามากอ่ะ นี่ไงมันคือมีนายเนี่ย
มาจากไหน
ปิด ดูนะดูนะดูนะ
หนูจับดีๆจับ
ดูนี่ดูนี่
scooter อย่าไปจับเตียงจับ scooter อ่ะขับมาด้านนอกนี่นี่ขับมานี่ มานี่ ว้าสีชมพูสวยมากอ่ะพอ ขับ
เนี่ยเล่น
ไม่ต้อง ออกจากปูนให้อยู่ในปูน ขับไปเขาวนไปวนมา
มันมาเหรอ
วนเข้าไปในบ้าน
ก้อน
ครับ วนไปวนมา อันนี้ก็ นางอยากได้เนาะนะคะ ก็ซื้อให้มันก็บ่แพงบันไดเนาะนะคะ
เอามา
ฝึกการทรงตัว ไปเลย ไม่หนูไม่ออกมาข้างนอกอ่ะ
อุ้ยไหน
ไปแล้ว เอาไม่ใส่รองเท้าล่ะคะ
เอาใส่เอง ใส่น้ำมันด้วย ไปซื้อมาด้วย
เอาขี่เดี๋ยวกลัวนะเมียวเมียวเมียว
ไม่กลัวไม่จีบไม่ได้นะตกเจ็บ
ไม่ต้องกลัวมุกตานะ
ไม่กลัวไม่เจ็บนะ วางเจ็บนะเนี่ยขาล่ะ โอ้ยน้องเหมียว น้องเหมียว น้องเหมียวนะ ไปดูดู เราดูเลยดูเลยทำ เอาไปทำเลย ไปเตอร์ก่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
นาคามิ
ฮะ
อุ้ยชุนแล้ว
เครื่องซักผ้า
ชุนแล้ว
ชุนรองเท้า
ของแม่ของแม่
อุ้ยทำไมไม่วางให้ค่อยดีๆล่ะคะ
ของตา
จ้า ไปเดี๋ยวกลับ มาอีกรอบนึงอ้าวคือเบาดีใช่ มา
ไม่ต้องใส่ไปในนี้ด้วยไม่ใส่ไป
จ้าครับมาหนึ่ง
หนึ่งสอง รับก่อนรับก่อน
มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวแม่หลบเอง บอกให้แม่หลบด้วยนะคะสิ มาเหมียวหลบเหมียว
อุ้ย น้องเหมียวน้องเหมียวน้องเหมียวหลบก่อน ไม่กลัวนะ
จ้าพูดจะแค่นั้นเหมียวเหมียวก็ได้
น้องเหมียว หลบก่อนหลบก่อนเหมียว โอ๊ย หนึ่งสองส
มา ข้ามเลยหนึ่ง
เดี๋ยวไปเนียนสุด ป๊าไปเนียนสุดแล้วนี่หยุดแล้ว
สอง ใครนะ
ไม่หยุดแล้ว
วันนี้มันหยุดสิคะวันอาทิตย์
ไม่หยุดแล้ว
พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนเหมือนเดิม
ไม่เปียกเริ่ม
ไปสิ
ไม่ได้ไปเหนื่อย ไม่ต้องไป
ไป
กลับบ้านเลย
เมียวไม่ได้ไปเมียวไม่ใช่นักเรียน
นากัน นู่นนู่นนี่
เอาเร็ว ขอสักคลิปนะคะคลิปนี้นะคุณน้องมุกตาได้ของเล่นใหม่เนาะนะคะ
เตอร์
กำลังฝึกหัด
เตอร์
ขับนะคะบังคับเนาะ
เตอร์
การทรงตัวนะคะ
จับเตอร์ด้วย
อ่ะขับมาใกล้ๆแม่ซิมาพูดใกล้ๆกล้องเร็วเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเร็ว
เตอร์
มานี่
เตอร์
เอารถมาด้วย อะไรนะคะ
เตอร์
ใครพาเรียก
เตอร์
เอาไหม
เตอร์
ฮะ
เตอร์ เตอร์ ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรคะตะกเตอร์
เตอร์ ไม่ใช่ เออสาล้อ
รถสามล้อ เออไม่เถียงนะสามล้อจริงๆนะ เหมือนความนำมุกตาเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝึกหัดกันต่อไปเนาะนะคะ ของเล่นใหม่นะคะตัวเล็กนะคะ
เราเพลง เราเพลง เราเพลง
ของเพลงเหรอ
โมโมโม
หัว
โมโม โม ไฟแป๊บแป๊บเนี่ยไฟแป๊บมันเนี่ย
คุยเก่งนะ
มันไม่เสียง
มันไม่มีเสียงลงมันไม่ใช่เครื่องดนตรีเป็นล้อ จบคลิป
ไฟ โมโมโม
สำหรับคลิปนี้นะคะฝากบริษัทนะคะบุญโอเนี่ยก็
ไฟไฟ
พีพีสกินเนาะนะคะดีอาชาบันนี่พีทแล้วก็บริษัทใบบางมีด้วยนะคะ นุชตาบ๊ายบายหน่อยเร็ว
บายบา
ขอบคุณค่ะก่อนขอบพระคุณค่ะ
ย บายบา
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ย จบแล้ว